สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ในระยะนี้นะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราหรือช้างศึกของเราเนี่ยยังไม่มีโปรแกรมแข่งขัน แต่ก็มีข่าวความเคลื่อนไหวนะครับเกี่ยวกับโครงสร้างของฟุตบอลไทยซึ่งเราควรจะจับตามองอย่างยิ่งนะครับ เราทุกคนเป็นครอบครัวฟุตบอลแล้วก็มีจิตใจที่หวังดีแล้วก็รักในทีมชาติไทย มีความสุขในการชมฟุตบอลร่วมกันครับมีทัศนคติที่บวกแล้วก็เราร่วมใจกันในการที่จะส่งพลังให้กับทางสมาคมทางทีมชาติไทยโค้ชอิชิอิทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับขณะนี้ทีมชาติไทยขึ้นมาอันดับ ท็อปร้อยของโลกเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เราอยู่อันดับที่สิบหกของเอเชีย เรามีผลงานได้อันดับหนึ่งนะของย่านอาเซียนของเราเราคือเบอร์หนึ่งของอาเซียนตัวจริงนะครับ ไม่มีข้อสงสัย แต่ส่วนที่เราไปพลาดท่าในการตกรอบสิบแปดทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับที่จะไปแข่งขันที่สหรัฐอเมริกาในปี สองพันยี่สิบหก นี้ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับผมใช้คำว่าเทคนิคเลยครับเพราะว่าเราสร้างผลงานดีมาตลอดหกเดือน ผลงานเราเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าทีมชาติจีนครับ ซึ่งเขาล้มเหลวในฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียในขณะที่เราเข้ารอบไป แล้วก็เราไม่ได้น้อยหน้าอินโดนีเซียที่เข้ารอบไปเลย แม้กระทั่งทีมอย่างคีร์กิสถานที่เข้ารอบสิบแปดทีมสุดท้ายไปเนี่ย เราก็สามารถเอาชนะเขาได้ครับในห่วงเวลาหกเดือนที่ผ่านมา ในแมตช์ล่าสุดที่เราเจอคีร์กิสถานเขาเข้ารอบเราตกรอบไม่เป็นไรครับมันเป็นผลพวงนะครับมาจาก เมื่อปีที่แล้วนะครับที่เราไปพลาดท่าแพ้จีนไปส่วนหนึ่งเลยนะครับ แล้วส่วนอื่นๆเราไม่พูดกัน ก็ถือว่าผลงานโดยรวมเราอยู่ในระดับที่น่าพอใจครับ ทางด้านเทคนิคเราตกรอบมาก็จริงแต่อันดับโลกอันดับในเอเชียของเราเนี่ยยอดเยี่ยมครับ แล้วก็เราทำได้ดีที่สุดในรอบสิบสี่ปีที่ผ่านมา ตอนนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่เราได้พัก พักเพื่อที่จะ ก่อร่างสร้างตัวนะครับทำโครงสร้างทีมใหม่ ให้หนักแน่นขึ้นมาตอนนี้มีกระแสข่าวที่น่ายินดีหลายเรื่อง เกี่ยวกับบุคคลนะครับภายในวงการฟุตบอลไทย นะครับแล้วก็เกี่ยวกับสมาคมที่ออกนโยบายมาเกี่ยวกับ ในเชิงนะครับโครงสร้างฟุตบอลไทยเลย ท่านประธานเทคนิคนะครับแล้วก็ทางนายกสมาคมโค้ชมาซาดะอิชิ ก็ได้กล่าวให้ข่าวออกมาหลายกระแสนะครับเกี่ยวกับการปรับปรุง แล้วสร้างทีมใหม่ขึ้นมาโดยมีนักเตะเก่าของเราเนี่ยที่เป็นซูเปอร์สตาร์พี่ๆครับ ก็ยังเล่นร่วมเล่นต่อไป แต่จะโฟกัสในอนาคตของนักเตะรุ่นน้องนะครับหรือรุ่นยูต่างๆขึ้นมามากขึ้น นะครับรวมทั้งบุคลากรต่างๆที่ยังกระจัดกระจายอยู่ก็หวังว่าจะมีการรวมตัวกันเข้ามานะครับ เราครอบครัวฟุตบอลก็ขอให้กำลังใจอย่างเต็มที่นะครับในการสร้างสรรค์ในครั้งนี้ สำหรับทีมที่มีผลนะฮะก็คือทีมชาติชุดเล็กของเราก็คือทีม ยู สิบเจ็ด ที่แข่งขันกันอยู่ที่อินโดนีเซียเนี่ยในการแข่งขัน ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรุ่นอายุ สิบหก ปีเมื่อวานนี้เนี่ยที่เสมอกับออสเตรเลียมา ผมก็ได้ได้ได้พูดไปคลิปหนึ่งแล้วครับ เท่าที่มองเห็นนะครับว่าออสเตรเลียเขามีเปอร์เซ็นต์ในการเล่นบอลเนี่ยดีกว่าเรานะเท่าที่ผมดู เราอาจจะเป็นรองออสเตรเลียอยู่หน่อยแต่เราก็สามารถควบคุมสถานการณ์นะครับ เราเสียจุดโทษเราก็สามารถเซฟประตูได้นะครับทำให้เราเสมอกับทีมชั้นนำของเอเชียได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์ แต่นะครับสิ่งหนึ่งที่ สื่อมวลชนในหลายช่องแล้วก็ตัวผมเองก็มองเห็นครับ เกี่ยวกับประสิทธิภาพในการทำประตู นะครับหรือสกอร์ของเรา ในช่วงที่เรามีโอกาสแล้วเราไม่สามารถทำประตูได้หรือเราพลาด เช่นเดียวกันเลยครับเป็นลักษณะคล้ายกันกับทีมชุดใหญ่ของเรา นะครับถ้าเรามามองดูอีกแง่มุมนึงแล้วนะครับ ทีม ยู สิบเจ็ด ยู สิบหก นะครับของทีมชาติเพื่อนบ้านเราอย่างเวียดนามเนี่ยเขาถล่มทีมชาติบรูไนนะครับในทัวร์นาเมนต์เดียวกันนี้ไปได้สิบห้าประตูต่อศูนย์ เราจะเห็นนะครับ การบุกของเวียดนามแล้วก็ การจบสกอร์ที่เฉียบคมของเขานะครับในช่วงเวลา เก้าสิบ นาทีเขาสามารถทำประตูได้ถึง สิบห้า ประตู ต่อทีมชาติถึงแม้ว่าบรูไนอาจจะเป็นทีมที่ไม่แข็งแกร่งนักนะครับในย่านอาเซียน แต่สกอร์ที่ออกมา สิบห้า ประตูนี่มันหมายถึงขีดความสามารถในการทำเกมรุกและการทำประตูของเยาวชนอายุ สิบหก ปี สิบเจ็ด ปีของเวียดนามได้อย่างชัดเจน สิ่งนี้เองครับเราจะเพิกเฉยไม่ได้เลยเพราะว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะเวียดนามเนี่ยผมเห็นเขาทำประตูได้น่ากลัวมานานแล้วครับโดยเฉพาะในรุ่นเยาวชน แล้วเขาจะมาเริ่มมีปัญหาในช่วง ยู ยี่สิบสาม ถึง ยู ยี่สิบสาม ก็ยังยังน่ากลัวอยู่นะ แต่พอขึ้นมาทีมชาติชุดใหญ่แล้วเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไม่สม่ำเสมอเหมือนกันในการทำประตูในลักษณะดุดันเช่นนี้ แต่ก็มีหลายๆลูกที่เวียดนามก็สามารถทำประตูได้อย่างเฉียบคมและรวดเร็ว อันนี้ผมผมก็ไม่แน่ใจนะเกี่ยวกับการฝึกซ้อมฝึกหัดของเขาว่าเด็กของเขามีความมั่นใจณจุดไหนหรือว่าเขาใช้จิตวิทยาแบบไหนในการสร้าง ศูนย์หน้านะครับสร้างเกมรุกขึ้นมาได้อย่างน่ากลัวขนาดนี้ นี่ครับเป็นจุดเด่นของเวียดนามมากเลยในขณะที่ทีมชาติไทยเราเนี่ย นะครับมีจุดเด่นในเรื่องการ balance เกม ในการเล่นในแดนรับ แล้วก็มีสมาธิในการเล่นที่จะรักษา ผลชนะผลเสมอผลแพ้นะครับรักษาสกอร์รักษาระดับในทัวร์นาเมนต์ตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีครับ แต่สิ่งที่เราประสบปัญหาหนักตอนนี้ก็คือเรื่องการจบเกมหรือการปิดสกอร์ของศูนย์หน้าทีมชาติไทยและการเล่นในแนวรุก ซึ่งเราสามารถต่อเกมเล่นเกมได้ใช้ได้ครับเล่นได้ดีเลย มีโอกาสบุกได้หลายครั้งปัญหาใหญ่เราจริงไม่ใช่การต่อเกมหรือเพื่อจะเข้าไปเล่นในแนวแนวรุกแต่ปัญหามันกลับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจบสกอร์ในจังหวะสุดท้ายตรงนี้เองครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราน่าจะมีความจริงจังนะครับในการที่จะมีโค้ช ศูนย์หน้านะครับ แล้วก็ทำการ เน้นนะครับในการทำประตูให้มากกว่านี้ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับทีมชาติไทยชุดใหญ่มาเยอะพอสมควรครับถ้าที่ผมนั่งฟังมาตลอดหกเดือน นะครับที่โค้ชมาซาดะอิชิก้มหน้าก้มตาทำอย่างทีมอย่างมีคุณภาพเกี่ยวกับเกมรับเราปรับปรุงเรื่องเกมรับของเราขึ้นมาเยอะมากครับและปรับปรุงเกี่ยวกับวิธีการช่วยกันเล่นทั้งเกมนะฮะทั้งทีมตลอดเก้าสิบนาทีเราวิ่งช่วยกันทั้งศูนย์หน้าทั้งมิดฟิลด์ทั้งกองหลัง เราเล่นกันในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพกันมาตลอด แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรายังไม่ขยับก็คือการปรับปรุงนะครับการมีพัฒนาการในการทำประตูหรือศูนย์หน้าของเรายังค่อนข้างที่จะเป็นจุดอ่อนนะครับในทีมของเราอยู่ ซึ่งนะครับมีเพื่อนๆหลายคนก็ได้คอมเมนต์นะครับได้พูดถึงเรื่องนี้มาตลอด และในแมตช์สุดท้ายนะครับที่เราทำประตูสิงคโปร์ได้สามลูกในขณะที่เราบุกเขาได้สามารถมีโอกาสทำประตูได้ถึงสามสิบกว่าครั้งเนี่ย มันทำให้ เราตกรอบนะครับเราไม่สามารถเพิ่มสกอร์ได้อีกหนึ่งสกอร์เนี่ย ผมก็พูดอยู่เหมือนกันครับว่า ปัญหาของเราหนักๆเลยก็เรื่องตอนแรกจริงๆนะปัญหาของเราเนี่ย ตอนที่แข่งขันที่เอเชียนคัพเนี่ยเมื่อต้นปีเรามีปัญหาเกี่ยวกับการส่งรับบอลนะครับ ในการ จ่ายลูกตัวต่อตัวนี่แหละเรามีปัญหามากนะครับในการประสานงานในการเล่นตัวต่อตัวในบริเวณมิดฟิลด์แดนกลางหรือว่าบริเวณต่างๆในสนามเนี่ยการต่อบอลของเราไม่ดี แต่ระยะหลังมาหลังจากผ่านมา สี่ห้า เดือนเนี่ยเราเล่นดีขึ้นครับมีพัฒนาการที่ดีขึ้น หลังจากที่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของเราก็คือผู้การเล่นในแนวรับ นะครับแล้วการมีสมาธิในการเล่นใน เกมที่เจอกับทีมใหญ่ๆเราสามารถรักษาสกอร์เราสามารถเอาชนะเขาได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดี แต่นะครับหลังจากปัญหาการต่อบอลแล้วเนี่ยเราดีขึ้นแล้วมาในระดับหนึ่งนะยังไม่ดีที่สุด เราก็มาเจอปัญหาใหญ่เลย ที่มันคาราคาซังกันมากว่ากว่าครึ่งปีก็เรื่องการทำประตูและการจบสกอร์ความเฉียบคมของศูนย์หน้าเราตรงนี้ต้องพูดกันชัดเจนแล้วครับณวินาทีนี้ไม่พูดไม่ได้แล้ว ที่ผ่านมาผมไม่พยายามพูดเรื่องนี้เพราะว่าผมเห็นว่าเป็น พัฒนาการของฟุตบอลไทยกำลังปรับปรุงแก้ไขทางด้านแนวรับนะครับแล้วการทำให้เกมเราเนี่ยมีความสมดุลตรงนี้ผมเข้าใจมาตลอดแต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ทำให้เราตกรอบมาและต่อไปนี้เราต้องเผชิญ นะครับในการก้าวเดินก้าวต่อไปเนี่ยศูนย์หน้าจะมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับ มีเพื่อนบางคนบอกว่าโค้ชซิโก้เนี่ยไม่ต้องมาคุมทีมหรอกให้มาให้มาเป็นโค้ชศูนย์หน้านะ ที่จริงแล้วนะผมก็คิดว่านะมันมันมีวิธีการของมันนะสำหรับการทำประตูหรือว่าการพัฒนาทางด้านสติสมาธิของศูนย์หน้าเราเนี่ยทำให้มีความเฉียบคมมีวิญญาณเพชฌฆาตนะครับ เรามองดูเวียดนามสิครับทำไมเยาวชนเขาถึงสามารถทำประตูได้ถล่มทลายขนาดนั้น ผมเคยเห็นนะเมื่อปีสองปีที่แล้วเนี่ยนักเตะยูยี่สิบสามของเวียดนามเนี่ยทำประตูน่ากลัวมากครับเขามีความรวดเร็วนะ รวดเร็วเร็วมากนะครับในการแอสซิสต์ในการเข้าทำแล้วก็เขามีความเฉียบคมมีวิญญาณเพชฌฆาตอยู่เต็มร้อยครับ สมาธิเขาดีครับปกติแล้วการเล่นในลักษณะเฉียบคมรวดเร็วแบบนี้ถ้าหลุดก็คือหลุดเลย นะครับหลุดก็คือหลุดเลยแต่ว่าเขาสามารถคุมจังหวะในความเร็วนั้นได้แล้วก็สามารถทำประตูได้อย่างน่ากลัวหลายลูกนะ นะครับแม้กระทั่งทีมชาติชุดใหญ่ ของเวียดนามเนี่ยก็สามารถทำประตูได้น่ากลัวเหมือนกัน ในบางจังหวะนะเวียดนามก็ทำประตูได้สวยและน่ากลัวมากความเร็วครับ ความเร็วความดุดันและความเฉียบขาดของศูนย์หน้าเขาเนี่ยไม่เป็นรองใครนะเวียดนามเราต้องยอมรับจุดนี้เลย ของเราจะเป็นการทำเกมในลักษณะสวยงามทำประตูสวยงามแต่เวียดนามเขาจะดุดันกว่าเราเขาจะมีความกระหายและมีวิญญาณเพชฌฆาตมากกว่าเราครับเท่าที่ผมมองเห็นแล้ว นะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับที่เราจะต้องมาปรับปรุงพัฒนาแก้ไข ในการเล่นแดนหน้าของเราโดยด่วนเลย นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่มันมาถึงวาระที่ต้องคุยกันแล้วล่ะครับ หลังจากที่ผมงดเว้นในการคุยเรื่องศูนย์หน้ามานานพอสมควรเพราะผมรู้ว่าโค้ชมาซาดะอิชิเนี่ยต้องการพัฒนาทีมเรา ดังนั้นครับในในในก้าวต่อไปเนี่ย เรามาเฝ้าดูแล้วกันครับว่าพัฒนาการของศูนย์หน้าเราจะเป็นอย่างไรบ้าง ว่าเราจะมีมีแผนในการปรับปรุงพัฒนาอย่างไรบ้างก็หวังว่านะครับ ทางท่านประธานเทคนิค นะครับซึ่งท่านมีความเกี่ยวเนื่องโดยตรงนะครับกับการพัฒนาเยาวชนนะครับ เห็นว่าน่าจะ ท่านน่าจะมีไอเดียหรือมีแผนงานในการที่จะ ทำให้นักเตะไทยเราไม่ว่าจะทางด้านเทคนิคฟุตบอลนะครับในศูนย์หน้าเนี่ยไม่ว่าจะทางด้านจิตวิทยาทางด้าน passion ความคิด การมีจิตใจที่มีความมุ่งมั่นและเป็นเพชฌฆาตให้มากกว่านี้ในหน้าที่นะ ในหน้าที่ เหมือนเราออกรบนี่ครับ เรามีหน้าที่รบเราก็ต้องรบตามหน้าที่ของเรานะครับเวลาเราออกรบเราจะมาเป็นพระอยู่ไม่ได้นะครับมันไม่ใช่หน้าที่ เราต้องทำหน้าที่ของเราคือเราต้องจัดการเราต้อง อ่ายิงสังหารนะพูดง่ายๆเอาไว้ไม่ได้เราต้องทำสกอร์ให้ได้นักเตะอย่างซนเฮงมินอย่างอีคังอินได้เวลาปิดสกอร์เขาจบทันทีครับเขาไม่เก็บเอาไว้ครับ และสติสมาธิเขานิ่งมาก ทำอย่างไรเด็กเราจะเป็นแบบนั้นครับเราดูตัวอย่างที่เวียดนามเราต้องต้องศึกษาเพื่อนเราแล้วครับ เราต้องยอมรับนะเขาเก่งเราต้องยอมรับว่าเขาเก่งนะครับ เรื่องการเข้าทำอย่างดุดันอย่างน่ากลัวในเวียดนามเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยครับแล้วก็อีกชาติหนึ่งในในเพื่อนบ้านเราย่านอาเซียนเนี่ย ที่เข้าทำอย่างน่ากลัวเนี่ยที่เราเป็นไม้เบื่อไม้เมาของเขาคือมาเลเซียครับ ถ้าท่านสังเกตดีๆนะไม่รู้ท่านสังเกตผมหรือเปล่าว่า ทุกครั้งที่เราเจอกับมาเลเซียเนี่ยเราจะโดนการทำประตูของมาเลเซียที่ค่อนข้างจะคาดไม่ถึงรวดเร็วแล้วก็น่ากลัวมาก สิ่งนี้แหละครับเขาเรียกว่าวิญญาณพิฆาต ตรงนี้เราต้องมีในทีมเรา นะครับไม่ใช่สิ่งเลวร้ายนะสำหรับเกมกีฬา เราเป็นสุภาพบุรุษนักกีฬาถึงเวลาจัดการเราต้องจัดการครับเหมือนนักมวยอ่ะ นะครับได้เวลาได้เวลาที่สมควรน็อกแล้วท่านจะไปเลี้ยงเขาไว้อ่ะ ไม่ได้ครับ เพราะว่านี่มันคือเกมกีฬาแพ้น็อกหรือว่าแพ้เราโดนเราโดนเรายิงเนี่ย มันก็เรื่องของเกมครับเรื่องของการแข่งขันนี่เขาต้องเรียกว่ากีฬา นะครับคิดอย่างอื่นไม่ได้ครับเป็นศูนย์หน้าต้องเหี้ยมหาญมีความรวดเร็วมีสติตั้งมั่นนะครับมีความสงบภายในจิตใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ผมเห็นได้หลายคนพัฒนาการขึ้นมาค่อนข้างจะดีครับแต่มันอยู่ในช่วงปลายของของการเตะแล้วคือ นักเตะที่มีวุฒิภาวะสูงนะครับในระยะนี้ที่เป็นพี่ใหญ่จริงๆนะครับอย่างธีรศิลป์แดงดาเนี่ย นะครับพี่เขาก็ความค่อนข้างที่จะมีความนิ่งนะครับสิ่งเหล่านี้ การถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆให้กับน้องๆนะครับในศูนย์หน้าเนี่ย ผมคิดว่ามีประโยชน์นะ เราควรจะมีผู้ทรงคุณวุฒิหรือผู้มีประสบการณ์ทางด้านนี้หรือทำงานวิจัยก็ได้ครับ วิจัยเลยครับดูเลยครับว่าทำไมศูนย์หน้าต่างๆในในโลกใบนี้ที่เขายิงอย่างเฉียบคมเขามีวิธีการอย่างไรเนี่ย เราน่าจะมีเราน่าจะมีการศึกษาเรื่องนี้แล้วก็พัฒนาด้านนี้โดยด่วนครับถ้าเราต้องการก้าวไปสู่ระดับเอเชียหรือระดับโลก อันนี้เป็นสิ่งที่เรามองเห็นครับ ทีม ยู สิบหก เนี่ยนะครับที่ผมฟังมาที่ผมมองเห็นในการเตะวันนั้นก็ใช่ครับถูกต้องครับเรามีโอกาสจบสกอร์ได้หลายครั้งแต่เราก็มีลักษณะคล้ายๆกับทีมชุดใหญ่นี่แหละ ความสามารถเฉพาะตัวยอดเยี่ยมครับ และเรากล้าเล่นและเรามี การเตะที่ยอดเยี่ยมมากการโค้ชเราก็ค่อนข้างจะได้มาตรฐานแล้วทุกอย่างน่าชื่นชมครับเหลือแค่สกอร์เหลือแค่ ลูกที่เราจะได้ประตูนี่แหละ มันเป็นปัญหาคาราคาซังเหลือเกินกับทีมนะทีมชาติไทยทุกชุดเลย นะครับเรื่องนี้นะครับต้องมีการปรับปรุงแก้ไข และทีมชาติไทยชุดอายุสิบเจ็ดปีที่แข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีในครั้งนี้นะครับจะแข่งแมตช์ต่อไปครับ จะแข่งแมตช์ต่อไปคือวันที่ยี่สิบหกที่จะถึงนี้นะครับ แต่แมตช์นี้เนี่ยแข่งในเวลาทุ่มครึ่งนะฮะ ถ่ายทอดสดนะครับทาง อ่า เอฟ เอ Thailand ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook นะครับ สามารถติดตามได้แมตช์นี้นะครับทีมชาติไทยเราจะเจอ นะครับกับทีมติมอร์เลสเตนะครับซึ่งเป็นทีมที่ไม่แข็งแกร่งนักนะในย่านอาเซียน เราจะดูประสิทธิภาพอย่างเต็มแล้วนะครับกับศูนย์หน้าเราว่าจะทำประตูได้ ในติมอร์กับบรูไนเนี่ยไม่ต่างกันเยอะนะ ติมอร์กับบรูไนไม่ต่างกันเยอะนะครับสองทีมนี้อยู่ในระดับคล้ายๆกันระดับเดียวกัน ซึ่งเวียดนามก็สามารถทำประตูได้สิบห้าประตูต่อศูนย์นะครับกับบรูไน วันที่ยี่สิบหกเรารอดูครับว่าทีมชาติไทยของเราชุดเล็กเราเนี่ยน้องๆเราเนี่ย นะครับจะสามารถทำประตู ติมอร์เลสเตได้กี่ประตูนะครับเรื่องนี้เราเราดูเพื่อจะรู้เฉยๆนะครับต้องไม่ดราม่าต้องไม่อะไรทั้งสิ้น นักเตะเราเตะดีแล้วครับน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยผมชอบ ผมชอบจริงๆในระบบการเล่นในการกล้าเล่น ในวิธีคิดต่างๆเนี่ยยอดเยี่ยมครับ ให้กำลังใจนะครับสำหรับทีม ยู สิบเจ็ด ของเราเนี่ย เป็นอนาคตสดใสแน่ครับกับทีมชาติไทยเพียงแต่ว่าการจบสกอร์เนี่ย ให้มันเฉียบคมดุดันหน่อยนะครับเดี๋ยวเรารอดูครับว่าทางโค้ชทีมงานจะมีการแก้ไขอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับที่เรายังขาดอยู่นิดนึงครับ ก็ขอให้กำลังใจทุกฝ่ายครับก็หวังว่าจะเห็นพัฒนาการในผู้เล่นศูนย์หน้าของเราไม่ว่าจะเป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่และเยาวชนทุกชุดในอันดับต่อไปครับ